กลายเป็นสีสันการเมืองขึ้นมาอีกหนึ่งเรื่องจากกรณีนายพายัพชินวัตรน้องชายของนายทักษิณชินวัตรและทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลสสภาคอีสานพรรคเพื่อไทยจัดงานพบปะกลุ่มเครือข่ายคนเสื้อแดง 20 จังหวัดภาคอีสานโดยมีนายอนุวัฒน์ทินราชประธานคนเสื้อแดงอีสานและเครือข่ายคนเสื้อแดง 20 จังหวัดภาคอีสานเข้าร่วมและภายในงานนายทักษิณได้โฟนอินมาจากประเทศดูไบเพื่อมาพูดคุยกับเครือข่ายคนเสื้อแดงพร้อมร่วมเป่าเค้กที่เครือข่ายคนเสื้อแดงนำมาอวยพรวันคล้ายวันเกิดนายทักษิณครบรอบอายุ 73 ปีโดยกล่าวตอนหนึ่งว่าผมมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยทำได้ปีที่แล้วพวกเราก็จัดวันเกิดให้ทุกปี ปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะปีหน้าเราเจอกันที่เมืองไทยก็แล้วกันเมื่อกลับไปจะกลับไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนทุกจังหวัด
อยู่เมืองนอกมาหลายปีแล้ว พวกเราก็จัดวันเกิดให้ท่านทุกปี อันนั้นก็ รบกวนปีนี้ปีสุดท้ายนะปีหน้าเราไปเจอกันที่เมืองไทยแล้วกัน ครับยังจะไปเยี่ยมครับจะตะเวนเยี่ยมทุกอำเภอทุกจังหวัดเลย นะครับ
อย่างไรก็ตามกับคำพูดของนายทักษิณเรื่องการกลับไทยไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกแต่มีมาโดยตลอดหลังจากหลบหนีคดีอาญาไปใช้ชีวิตในต่างแดนโดยมีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนักโทษคดีอาญาหนีตามไปอยู่ด้วยอีกคน
นี่ผมเนี่ยเสี่ยงตายกับชีวิตมาเยอะแล้ว เสี่ยงคุกนี่เรื่องเล็ก Spirit of Time เนี่ยมันให้เนี่ย ผมก็จะบินไปทันที ไม่มีอะไร ผมไม่ต้องเตรียมพิธีรีตองผมไม่มีพิธีรีตองผมเป็นคนไม่มีพิธีรีตอง ง่ายๆเลยครับ ขึ้นเครื่องบินก็ลงจบ จะอะไรจะเกิดก็ไม่เป็นไรเกิดได้หมด จะเอาผมเข้าคุกก็เอา จะเอายังไงบอก
และนี่จึงทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าพฤติกรรมของนายทักษิณยังเหมือนเดิมในเรื่องการหลอกลวงมวลชนโดยแม้แต่นายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และผู้ลี้ภัยคดีอาญามาตรา 112 ยังโพสต์ข้อความว่าปีหน้าจะกลับบ้านสะท้อนว่าไม่มีมุกอะไรมากกว่าวิธีพูดแบบนี้กับประชาชนอีสานเพราะไม่มีอะไรใหม่เหมือนถ้าเสียงปืนแตกจะกลับไปนำประชาชนในอดีตความจริงน่าจะเรียนรู้ได้แล้วว่าไม่เป็นจริงพูดแล้วเป็นเรื่องน่าหัวเราะขณะที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีโพสต์ข้อความว่าทักษิณจะกลับบ้านอีกแล้ววันที่ 4 มกราคม 2565 นายทักษิณเคยพูดว่าหวังว่าปี 65 ผมจะเป็นของขวัญให้คนไทยไปทำงานรับใช้คนไทยและประเทศไทยแล้วไปช่วงไหนเมื่อไหร่ผมจะกระซิบน้องอุ้งอิงคนเดียวน้องอุ้งอิงจะเป็นคนบอกคนเดียวคนอื่นไม่บอกไม่ได้มันเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ไม่เป็นภาระคนไทยแน่นอนและเคยบอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 นายทักษิณก็โฟนอินบอกน้องชายและมวลชนตนเองโดยไม่บอกลูกสาวตามที่เคยพูดปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะปีหน้าเราเจอกันที่เมืองไทยก็แล้วกันเมื่อกลับไปจะกลับไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนทุกจังหวัดทุกอำเภอเลยสับสนว่าจะกลับเมืองไทยปี 2565 หรือปีหน้า 2566 ตกลงจะบอกลูกสาวหรือบอกน้องชายจะกลับมาเลี้ยงหลานหรือเดินสายทุกอำเภอแต่ที่แน่ๆการกลับเมืองไทยไม่มีใครห้ามเลยจะกลับพรุ่งนี้เลยก็ได้เพียงแต่ทุกคนต้องเคารพกฎหมายการไม่เคารพกฎหมายถือว่าใช้อภิสิทธิ์เอาเปรียบประชาชนไม่เท่าเทียมทำลายประชาธิปไตยคนไทยส่วนใหญ่ต้องการความเท่าเทียมเขาคงไม่ยอมครับเรียนนายทักษิณเพื่อทราบครับประเด็นสำคัญคือนายทักษิณซึ่งเป็นนักโทษหนีคดีอาญาไปนานหลายสิบปีก็ยังต้องเข้าสู่กระบวนการรับโทษอีกหลายคดีถ้ากลับมาไทยจริงๆอาทิคดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้าย3ตัว2ตัวของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือคดีหวยบนดินโดยศาลฎีกาพิพากษาจำคุกนายทักษิณ2ปีไม่รอลงอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 คดีสั่งการให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank อนุมัติเงินกู้สินเชื่อ 4,000 ล้านบาทแก่รัฐบาลสหภาพพม่าศาลฎีกาพิพากษาจำคุก3ปีไม่รอลงอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 152 เดิมคดีให้บุคคลอื่นนอมินีถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนแทนและเข้าไปมีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นในกิจการโทรคมนาคมโดยศาลฎีกาพิพากษาจำคุก5ปีไม่รอลงอาญาแบ่งเป็นฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทที่รับสัมปทานหรือเข้าเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐจำคุก2ปีฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดการหรือดูแลกิจการเข้ามีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นเนื่องด้วยกิจการนั้นจำคุก3ปีและภายหลังจากที่นายทักษิณโฟนอินเรื่องการกลับประเทศไทยทำให้โลกโซเชียลมีการนำคลิปเหตุการณ์ที่พระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีเตือนสตินายทักษิณในเรื่องเวรกรรมกลับมาแชร์อีกครั้ง